นะคะแล้วมอบให้พี่ม้า
มาแล้วครับ
มอบให้พี่ม้าต้นตัวละต้นนะคะ
ทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับ
เนื่องจาก พี่ม้านะคะมีลักษณะปาก
ขวามือญาติโยมเลยครับขวามือญาติโยมเลยนะครับขวามือเลยครับ
เฉพาะ จะเคี้ยวได้ทีละต้นนะคะ
ขวามือท่านประธานทุกท่านเลย
ถ้าไม่แกะนะคะพี่ม้าก็จะขอคาบไปเลยนะคะ
และ ไม่ต้องขยับเข้าหาเลยนะครับเดี๋ยวท่านจะบังคับมามารับบาตรที่ญาติโยมยืนอยู่นะครับไม่ต้องขยับเข้าหานะโยมครับจะซ้อนกันนะโยมครับแล้วก็จะช้านะครับ และก็ฟังญาติโยม
และท่านใดที่มีจิตเมตตานะคะจะซื้อ
ก่อนแล้วนะครับ
หญ้าให้พี่ม้านะคะตอนนี้เรามีผักสดนะคะท่านใดที่มีความประสงค์จะซื้อของขวัญให้พี่ม้าเชิญได้ที่ซุ้มประชาสัมพันธ์นะคะซุ้มบุญค่ะ
อาสาธุ วันนี้ไม่ต้องขยับไปนะครับ มาฝั่งนี้นะครับฝั่งอยู่ฝั่งซ้าย
เรา
ครับ
มี
เราเข้านั่ง
หญ้าสดผักสดให้พี่ม้าค่ะ
ฝั่งนี้มาท่านครับ มาติ๊กบินนะมาติ๊กจะวนอ้อมนะ ท่านจะวนอ้อมนะครับ ครับฝั่งนี้ท่านอยู่ตรงนี้ครับฝั่งท่านอยู่ฝั่งซ้ายมือนะโยมครับไม่ต้องขยับเข้าหานะโยมครับไม่ต้องขยับเข้าหา
ขอเรียนเชิญทุกท่านออกมายืนหน้าโต๊ะวางของได้เลยนะคะ
มีแจก
เพื่อความสะดวกในการใส่บาตร
จะได้ตักบาตรด้วยดอกไม้ได้สดชื่นนะครับ
และขอเมตตาจิตนะคะของทุกท่านค่ะท่านใดที่จะมีเมตตาจิตจะซื้อของขวัญให้พี่ม้านะคะก็ขอเรียนเชิญค่ะตอนนี้หญ้าสดนะคะผักสดนะคะที่จะมอบเป็นของขวัญให้พี่ม้า
วันนี้ไม่พอคน
มาถึงแล้วนะคะ ยังไม่ได้ซื้อของขวัญให้กับพี่ม้านะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะ
ไม่ต้องขยับเข้าหานะโยมครับจะซ้อนกันนะโยมครับนะ เรายืนอยู่ตรงจุดที่เรายืนอยู่นะโยมครับนะ โอ้โหเดี๋ยวขอเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน ฝั่งนี้มาแล้วครับโยมครับไม่ต้องขยับเข้าหานะครับบาทจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของตัวม้าโยมครับนะไม่ต้องโกไม่ออกข้อคอเข้าหาอยู่ครับนะ เดี๋ยวท่านบังคับม้าไป
ใส่เคี้ยว เวียนมาเรื่อยๆ
ท่องคาถาด้วยนะได้หนึ่งแก้วไปแล้วท่องคาถา สัมมาระหังยิ้มแล้ว
หลวงพี่ครับขอผมองค์ได้ไหมครับ
ไหนจ๊ะ
ครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะที่ ทุกท่านสำหรับท่านที่มีเมตตาจิตบริจาคกองทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะคะ
ใครจะร่วมทำบุญสร้างพระใหญ่นะจ๊ะบุญ
ที่ด้อยโอกาสก็ ได้โอกาสในการพัฒนา ได้มีโอกาสที่จะเข้ารับการศึกษานะคะท่านก็วางเงินถวายร้อยกว่าท่านนะคะ
ถุงอ่ะอุตส่าห์เจออันยาวน่ะ ก้ม ดึงด้วย
พ่ออยู่กับที่อยู่แล้วนะครับไม่ใส่ทุกคน นะครับท่านใดที่อยากจะบูชาแบงค์ขนถูกนะครับแบงค์ขนถูกแบงค์โชคลาภของท่านพระครูบาวิจิตรสิริมงคลวันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับมาร่วมบูชาที่ นะครับหลวงพี่ซึ่งอยู่ข้างหน้าพระประธานนี้นะครับร่วมบูชาสามร้อยบาทปัจจัยที่ได้ก็จะไปสร้างพระใหญ่นะพระเทวีพินาศตรงที่บริเวณช้างสามเสียนด้านบนนะครับเอารถไปจอดก็จะเห็นกัน ค่อยเดินนะครับ